สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท AYARA เราได้มาทำการติดตั้งชุดครัวกันน้ำกันปลวกแถวติวานนท์ซอย 3ครับเยื้องๆกับโรงพยาบาลศรีธัญญา ซึ่งวันนี้ได้เข้ามาแก้ไข ระบบน้ำกับปูกระเบื้องครับ ซึ่ง ตามแบบแล้ว ท่อน้ำที่โครงการหมู่บ้านได้วางไว้จะไม่ตรงสเปคที่ลูกค้าต้องการทางบริษัทเราจึงได้ย้ายท่อน้ำเพื่อ ให้ตรงกับสเปคที่ลูกค้าใช้งานครับก็จะมี2จุดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างจาน ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้ารวมกับซิงค์ล้างจานครับ ท่อเก่าของในโครงการทำไว้สูง เกินกำหนดที่ซิงค์ล้างจานเขาจะใช้งานที่ไม่สะดวกนะครับ แล้วก็จะมีปูกระเบื้องผนังนะครับ ซึ่งเพิ่งปูเสร็จไปเมื่อกี้ครับ ส่วนพรุ่งนี้ถึงจะต้องเอาโครงตู้ล่างแล้วก็ตู้บนติดได้ครับ ต้องรอให้กระเบื้องเซตตัวก่อนนะครับ ส่วนพรุ่งนี้ครับผมจะถ่ายทำการติดตั้งตู้ล่างแล้วก็ตู้ลอย ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับ นี่ต่อจากเมื่อวานนะครับหลังจากที่ กระเบื้องเซฟตัวแล้วเราก็ ทำการติดโครงตู้ล่างพร้อม ตู้ลอยครับติดเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับชุดนี้จะเป็นหินสังเคราะห์ครับเดี๋ยว ช่างหินเขาก็จะมาวัดหน้างาน เพื่อไปทำแบบมาติดตั้งอีกทีนึงครับ เดินท่อใหม่เก็บปูนเรียบร้อยก็เหลือเก็บสีให้ลูกค้า ซึ่งต้องรอให้ ปูนแห้งก่อนนะครับมาเที่ยวหน้าก็มาติดหน้าบาน พร้อมเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าครับ ถ้าลูกค้า ทำชุดครัวกับ AYARA ลูกค้าก็ ตัดปัญหาเรื่อง ช่างกระเบื้อง ช่างไฟช่างประปา ที่ AYARA นี่สามารถทำให้จบในช่างชุดเดียวเลยนะครับลูกค้าจะได้ไม่ต้องกังวลว่า ทำครัวเสร็จแล้วหาช่างปูกระเบื้องลำบากช่างย้ายท่อช่างไฟแต่ทำกับ AYARA นี้คือ จบใน ชุดเดียวเลยครับทั้งกระเบื้องทั้งประปาทั้งไฟ ลูกค้าก็จะ ไม่ต้องกังวล หาช่าง เพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยว วันที่จบงานเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่เราติดตั้งหน้าบานเสร็จแล้วแล้วก็รายละเอียดความสะอาดทั้งหมด จะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ นี่คือผลงาน ตอนที่ เสร็จแล้วนะครับ หลังจาก ก่อนหน้านี้เราได้มา ปูกระเบื้อง วางโครงวางหิน ซึ่งชุดนี้จะเป็นหินสังเคราะห์ครับ สวยมากครับ หินสังเคราะห์นี่ประโยชน์ของเขาก็คือ ไร้รอยต่อครับ จะไม่มีรอยต่อครับ ครัวชุดนี้ถ้าจัดอยู่ ก็จะประมาณกลางๆครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ แต่ว่าประโยชน์การใช้สอยของครัวชุดนี้เกินพื้นที่ครับ ใช้สอยแบบได้เต็มรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า เครื่องล้างจาน เตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน รวมทั้งซิงค์ล้างจานด้วยครับ สวยมากครับชุดนี้ เนี่ยครับ ผลงานของ AYARA เราอีกชิ้นหนึ่ง ชุดนี้ AYARA เรารวมปูกระเบื้องด้วยครับ แล้วก็ มีการ ย้ายท่อน้ำ ซึ่งอยู่ไม่ตรงจุดที่ลูกค้าต้องการจะใช้งานครับ ทาง AYARA เราก็ พร้อมที่จะ บริการลูกค้า ได้ตามใจลูกค้าครับ นี่ครับ สวยมากครับชุดนี้ ชุดนี้จะเป็น มือจับฝังในตัวครับ ซึ่งเรียบๆ ถ้าลูกค้าไม่ชอบแบบมือจับ ที่ยื่นออกมา เหมือนทั่วไปก็ เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ สวยมากครับ ส่วนเรื่อง ราคาก็ต้องเข้าไปคุยที่บริษัทนะครับ เข้าไปก็จะมีช่างแบบ ดีไซเนอร์คอยแนะนำลูกค้าครับ ปรับแต่งยังไงพื้นที่ตรงนี้ต้องการใช้ยังไง ทาง น้องๆเขาให้คำปรึกษาได้นะครับ สวยครับสวยสวยมากเลย หรือยังไงพอมาหน้างานแล้วลูกค้าต้องการสเปคที่ อาจจะแก้ไขเล็กๆน้อยๆทางช่างหน้างานก็สามารถแก้ไขให้ลูกค้าได้ครับ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ